ชอบดอกไม้ ดอกไม้อันดับหนึ่ง แล้วผักตามมา
อืม ตอนนั้นมาก็คือมาดูช่วยเขาทำดูสวน
ใช่ช่วยทำทิวลิปสามเดือน
โอ้ แล้วสวนทิวลิปตรงนี้เป็นของใครตอนแรกที่มา
ของของสาแม่สามี เราแค่เขียนจดหมายมาแค่นั้นแหละ ว่าคุณสบายดีไหมนู่นนี่นั่น เขาตอบด้วยตั๋วเครื่องบิน นี่นี่เราจะทำยังไงดีเราก็ไม่ได้อยากจะมาใช่ไหมพี่สาวบอกว่าไปเพื่ออนาคตคือเราเน้นสุขภาพ
อืม
ใจคือแบบเราคิดว่าเราอยากดูแลตัวเองแล้วเราเราเหมือนกับอยากอยากแบ่งปัน
อ่า
ให้คนรอบข้างของเราลูกค้าของเราได้ทานผักที่ไม่มีไม่มีสารพิษ
ค่ะ อืม
อาหารก็ที่มีคุณภาพ ก็นึกถึงว่าบ้านเรานี่ก็คือจะใช้ใบตองใช่ไหมใบตองห่อทีนี้พี่แขกก็ใช้ไอเดียเป็นถ้วย
อืม ถูก
แล้วพี่จะไม่ใช้กะทิราดทีหลัง
อืม ข้างบนคืออะไรคะ
ชิลลิโทรดคือเปลือกของพริกรสชาติจะเป็นพริกแต่ไม่เผ็ดค่ะ
อ๋อชิลลิทู อืม โอเคค่ะ ตอนนี้แอมนั่งอยู่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใช่แล้วก๋วยเตี๋ยวอบหมูแดงอบนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกขั่วเองด้วยนะคะ พี่เจ้าของร้านบอกมาทางนั้นแอมขออนุญาตปรุงนะคะ เราจะได้ทานอาหารนะคะอ่าก็มีเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ที่นี่สวีเดนนะจ๊ะแล้วเขาคนกันยังไงวะ ดอกไม้ตอนนี้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วทำไมทำไมตากล้องกลืนน้ำลายคืออะไรคะ คือหิวแล้วเหมือนกัน หมูแดงรสชาติเหมือนเหมือนไก่ข้าวหมูแดง this is หมูแดงนะคะ พี่แหม่มบอกว่าหมูแดงทำยากมาก แต่อันนี้คือหมูแดงเป็นหมูแดงเป็นหมูแดงอบสำหรับใครที่อยากชมบรรยากาศดอกไม้ พร้อมกับอาหารเสียงนกร้อง เสียงเลื่อยไม้นะคะ แล้วก็มีความสดชื่นกับดอกไม้ ใบเขียวใบสีสดใสอืมหมูแดงเป็นหมูแดงค่ะ หมูแดงไม่ใช่ข้าวมันไก่แน่นอน
สนับสนุนโดย ที่สุดเซอร์วิสออเบีย ที่สุดแห่งบริการเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นของคนไทยในสวีเดน
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอาก่อนตอนนี้
เวคฮิวเสร็จ
Växthus ก็คือเขาเรียกนะเรือนกระจก
เมื่อ ใช่ใช่เรือนกระจกเมื่อสมัยก่อนอ่ะ
อ่า จ้ะ
รุ่นปู่รุ่นย่าของสามีอ่ะ
จ้ะ
ทำปลูกทิวลิปขายค่ะ
พี่แขกเป็นคนจังหวัดอะไรที่ประเทศไทย
พี่เป็นคนจังหวัดประจวบแต่อยู่อำเภอหัวหินค่ะ
วันนี้พี่แขกมายืนอยู่ในประเทศสวีเดนมีสวนมีคาเฟ่มีอะไรมากมาย ถ้าเอาเริ่มแรกเลย ครอบครัวพี่แขกพี่แขกโตมาในบ้านคนเยอะไหมพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะตั้งแต่เสียง
พี่แขกมีพี่น้องสิบคนแต่พี่แขกเป็นคนเล็ก
โอ้
แล้วก็ทำสวนสับปะรดที่หัวหินทำไร่สับปะรด
อ่ามีสวนสับปะรดก็คืออยู่กับพืชผักมาตั้งแต่เด็ก
พืชผักพืชผลแต่ว่าไม่ใช่แบบที่สวีเดนที่สวีเดนนี่คือเรามาทำเริ่มต้นทำใหม่ เพราะว่า
อ่า
อากาศ ภูมิอากาศทุกอย่างมันไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ
อืมด้วยความที่เติบโตมาในบ้านไร่สวนสับปะรดพี่แขกรักธรรมชาติมาตั้งแต่นั้นเลยเลยไหมหรือว่าเพิ่งมาชอบตอนโตหรือยังไง
ชอบอยู่กับดินชอบจับดินชอบอะไรชอบดอกไม้
อ๋อ จ้ะ
ดอกไม้อันดับหนึ่งแล้วผักตามมาดอกไม้มันสวยผักก็กินได้ทานได้
อืม
แต่รู้ว่าผักที่เราซื้อจากที่ร้านอ่ะคือมันสารพิษเยอะเราก็เลยหันมามองดูแลตัวเองจุดเริ่มต้นนะ
อืม อืม พี่แขกเรียนที่ประจวบเข้ามาเรียนกรุงเทพหรือยังไงชีวิตจนถึง
ไม่ไม่พี่จบแค่ป หก
แล้วมาโผล่ที่สวีเดน
<laughs>
สวนสวยงามขนาดนี้ได้ยังไง
คือพี่สาวของพี่เขยอยู่สวีเดนสามีของพี่พี่สาวคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนกับแฟนพี่
พี่เขย จ้ะ โอ้เจอกันที่เมืองไทยอ๋อก็คือคุยกัน
เขาแนะนำให้รู้จัก แล้วโตเจอกันไม่ใช่ว่าความรักหรอกบอกตรงแบบ
อืม
คือเป็นเพื่อนกันเขาอยากมีแฟนแล้วพี่สาวก็เขาเชิญให้เรามาเที่ยวสามเดือนมาทำทิวลิป
แต่ตอนนั้นมาก็คือมาดูช่วยเขาทำดูสวน
ใช่ช่วยทำทิวลิปสามเดือน
โอ้แล้วสวนทิวลิปตรงนี้เป็นของใครตอนแรกที่มา
ของของสาแม่สามี
อ่าของครอบครัวของสามีแล้วตอนนั้นก็มาแล้วเกิดว่าอะไรเขาอยากมีแฟนดูใจกันหรือยังไงคะ
อืม ใช่ ใช่ ก็อยากมีแฟนแล้วทีนี้เรามาอยู่สามเดือนทีนี้เราก็ไม่เป็นภาษาภาษาไทยอย่างเดียว
อืม
ก็เรียนรู้ภาษาได้หนังสือ lexikon จากร้านไทยไป
อืมพจนานุกรม
แล้วพอกลับไปพี่สาวบอกว่าให้เขียนใจเราไม่ได้อยากมาไม่ไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะเมืองนอกอ่ะอยากอยู่บ้านมากกว่าทีนี้
อืม อืม แล้วตอนที่อยู่บ้านก่อนที่จะมาเมืองนอกตอนนั้นพี่แขกทำอะไรก็ยังทำสวนสับปะรดอยู่
สับสับรถสับรถอยู่
อ่า
อืมทีนี้เราแค่เขียนจดหมายมาแค่นั้นแหละว่าคุณสบายดีไหมนู่นนี่นั่นเขาตอบด้วยจดตั๋วเครื่องบินทีนี้เราจะทำยังไงดีเราก็ไม่ได้อยากจะมาใช่ไหมพี่สาวบอกว่าไปเพื่ออนาคต
อ่าโอเคคือใจเราแรกๆก็คือว่า
เเราไม่ได้อยากมา
อยากอยู่บ้าน
ใช่
อยากอยู่บ้านอยากทำสวนอะไรของเราไป
ไม่เคยแบบอยู่กับครอบครัวใหญ่ๆไงพี่น้องเยอะ
อืม จ้ะ
มันมาแบบ
อืม
เดี่ยวโดดเดี่ยวโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรเพื่อนก็ไม่มีมาอยู่กลางป่าเนี่ย
อืม
ก็ใจก็ต้องอดทน
พอมาถึงก็เลยเริ่มคบหาดูใจกันหรืออะไรออกแต่มาทำงาน
ทำงานทิวลิป ทำงานเลย
ค่ะโอ้
ไม่ได้พี่ภาษาสวีเดนพี่เรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปอะไร
โอเค โอเคแล้วทีนี้พูดถึงเรื่องที่มาตกล่องปล่องชิ้นกับลูกชายเจ้าของทิวลิปนี่มันคือยังไงก็คือเริ่มเป็นความสัมพันธ์
คือชุดลงลงล่องเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบไงแต่ก็แบบโอ๊ยไม่อยากมาแต่พอมาถึงก็คือ
เออใช่ มาแล้วก็ต้องอดทนไงอืยู่ต้องอยู่ให้ได้
อ มโอเค แต่ทีนี้พอมาถึงปุ๊บก็กลายเป็นว่าตกล่องปล่องชิ้นกันแหละพูดง่าย
ใช่พี่แขกก็ได้ได้ช่วยเหลือครอบครัวด้วยให้พี่ให้ลูกหลานมาทำงานทิวลิป
ๆอา
ตอนนั้น่มาทำงานทิวลิป
จ้ะจ้ะพี่แขกมาอยู่ประเทศสวีเดนปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วพี่
สามสิบสามปีอ่ะสามสิบสามปี
คุณแม่ยังอยู่ไหมคะของคุณเจ้คุณแม่ที่เป็นอ่าก็คือเป็นเราแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
generation ลูกเราแล้ว
ใช่ใช่ลูกรุ่น
อืม
แต่ว่าส่วนดอกไม้เป็นของสามีกับของน้องสาวเขา
อ่า
ส่วนคาเฟ่ส่วนผักส่วนเครื่องเทศอะไรของพี่
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อให้พี่แขกแนะนำนิดนึงอ่ะพี่แขกพาแอมเดินเลยอันไหนที่มีชอบเป็นพิเศษไหมหรือก็ชอบทุกดอก
อืมอืมอันนี้ดอกไม้ ชอบพี่แขกชอบหมดเลยอ่ะอืม
เออ
อันนี้
เราทำยังไงอ่ะพี่แขกเราไป
อันนี้มีทั้งเพาะแล้วก็เชฟเชฟพลาสติกกลิ่ง
อ๋อซื้อที่เขาแยกขายมาตอนมันน้อยๆมาทำให้มันโตแล้วก็ขายพี่แขกด้วยความที่เรามีสวนดอกไม้สวนผักนะพูดง่ายๆเราต้องรู้เรื่องของมันไหม
อืมตอนเล็กๆแค่เนี้ย อืมต้นน้อยๆอันนี้ต้องรู้รู้ต้องรู้พอประมาณใช้ดินอะไรต้องลดปุ๋ยยังไงต้องต้องต้องรดน้ำแบบไหนเราจะต้องมีใจให้เขาด้วย
อืม อืม
คือเขาเหมือนกับตัวเราเราต้องดูแลตัวเองดอกไม้ก็ต้องดูแล
อืมแล้วแล้วความรู้เหล่านี้พี่แขกก็หาเองเลยเหรอหรือว่ามี
ใช่เรียนรู้ด้วยตัวเองแบบไหนที่ต้องตัดตอนให้เพื่อแตก
อือหือ
และแบบไหนที่ตัดออกได้แล้วก็มาใหม่ได้มีมีหลายอย่างมาก
พี่แขกต้องทำเองหมดเลยไหมอ่ะหรือเรามีพนักงานมีเจ้าหน้าที่
อันอันส่วนดอกไม้นี่พี่ไม่ต้องทำ
อ่า
อืมแต่ว่าส่วนส่วนคาเฟ่ส่วนร้านอาหารส่วนส่วนผักต้องทำเองดูดูมันสวยอะมันสวยนะมัน
เห็นไหมอ่ะ
ก็คิดว่าธรรมชาติธรรมชาติสร้างได้ยังไงเนาะพอพี่แขกย้ายร้านนั้นดอกไม้เต็มร้านพี่แขกจะปลูกผสมกันมันจะสวยอ่ะ
กาซาเนีย อืม อืมด้านนอก
ดอกชบาเมืองนอก
อ่าเขาเรียกชบาเหรอพี่หนูก็ไม่รู้มันชื่ออะไร
อืมเมืองไทยชบา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติคนจะซื้อเขาก็แค่ดูราคาแล้วเขาก็ยกไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราอยู่ด้านนอกเมื่อกี้เป็นส่วนดอกไม้ก็จะเป็นของแฟนอันนี้ของเราแท้ๆแท้ๆแล้วนะคะสวนเราชื่อ Juntras Grönt
เกริ่นใช่
Grön ก็คือ green นะคะจันทราคือ
จันทราชื่อจันทราค่ะ
นี่
ชื่อเล่นชื่อพี่แขกค่ะใครๆก็รู้จัก
นี่พี่แขกประเด็นก็คือว่าพี่แขกเปิดบริษัทที่เป็น
คนที่รู้จักนะ
Juntras Grönt เพราะตอนแรกก็บอกว่าเออของแฟนก็คือ วีแบร์เนาะ
ใช่ใช่
เราก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นเธอจัดดอกไม้ฉันจะเอาคาเฟ่อาหารผักของฉันนี่แหละ Juntras Grönt นะคะ สองพันแปด ใช่ไหมพี่แขก
ใช่สองพันแปดตอนแรกปลูกทานกินเองในครอบครัวค่ะเพราะว่า
อืม
ผักที่ปลูกเองมันไม่มีสารพิษรสชาติมันดีแล้วก็เลยอยากแบ่งปันก็เลย
จ้ะพี่แขกแอมถามนิดนึงไอ้รักษาสุขภาพมันมาตอนไหนหรือมันมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้ว
จุดเริ่มต้น มามาตั้งแต่ตั้งตั้งเดิมอ่ะ
โอ
อืมเพราะอื้มเพราะชอบดูแลตัวเองด้วยแต่แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ โอเค เออ
ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
ตอนนี้ต้องมาดูแลผักนะคะและลูกค้าแทนโซนนี้เรียกว่าอะไรพี่แขกถ้าเป็นภาษาบ้านเราทั่วไปก็คือ
<laughs> งานมันเยอะ ส่วนผัก
สวนผักด้านนอกที่ไม่ได้ที่เป็นกลางแจ้งเนาะ
ส่วนผักด้านนอกอ่าอ่าใช่
ตรงนี้ที่เขาว่างๆนี่คือเรายังไม่ได้ลงเหรอคะ
ยังไม่ได้ลงอันนี้เราจะปลูกดอกไม้ให้ลูกค้าเก็บเอง
อ๋อ
เป็นเป็นอีกโซนหนึ่งหน้าร้อนลูกค้าจะเดินในสวนนี้เก็บดอกไม้เป็นกำๆแล้วก็เอากลับบ้าน
ว้า วก็คือ självplocka
เป็นช่างกิโลอืมแขวนพลอกแขวนพลอกบลูม
อ่าโอเค plan หรือยังพี่ว่าจะเป็นดอกประมาณไหนที่
มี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 แผลและมีบานชื่นมีมีหลากหลายมีเยอะมากเลยทานตะวันนี่ข้าวโพดค่ะข้าวโพด
พี่อยู่ได้ บานชื่น ค่ะ ข้าวโพด
สกเกไหมคือหวาน
ซอกเกไมข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน
ไข่ที่พี่แขกทำขนมเปลือกมันมีประโยชน์พี่ก็ไม่โยนทิ้งไว้เนี่ย
อืมอันนี้คือเรากันแมลงหรืออะไรพี่หรืออะไร
เพื่อเพื่อปุ๋ยเพื่ออะไรเพื่อดินเพื่อ้ดิน
โอ โอ้เขามีอันสารอาหารว่ะทีนี้เอ่อถ้าเราบอกว่าตอนนี้เราอยู่มิถุนาพี่แขกตอนนี้เขาขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้วเราเก็บเขาได้เมื่อไหร่
อืม อากุสติอากุสติ
สิงหาคม
อืมอากุสติได้อืม
อ่าสิงหาคมโอเค
ข้าวโพดแล้วก็เป็นกะหล่ำปีกะหล่ำปีนี่เออเราต้องคลุมผ้านะถ้าไม่คลุมเราแมลงกินหมดเลยแหละ
ข้าวโพ ด อือฮึ
เราไม่ได้ใช้สารพิษไง
โอเค
อืม
แล้วกะหล่ำปีเนี่ยวันนี้มิถุนาอันนี้เขาขึ้นมาแล้ว
อีก อีกสัก
เราเก็บเขาเมื่อไหร่
เดือนครึ่งเดือนครึ่งก็ได้เดือนครึ่งสองเดือนเนี่ย
อีกเดือนครึ่งอีกเดือนครึ่งอ่า
สองเดือนอืม
แต่ผักเหล่านี้คือพี่เอาไปทำกับข้าวให้ลูกค้ากิน
ใช่ ทำกับข้าวแล้วก็ ส่วนที่เหลือเราเรามีขายในร้าน ร้านเราจะอยู่ตรงนู้น
โอ้เขาก็จะมีร้านที่ขายผักเนาะ
ใช่ขายร้านขายผัก อันนี้ก็กะหล่ำปีหัวใจสีแดง Rödspättkål
เออ อ่า rödspättkål พี่
อันนี้อันนี้ข้างในเป็นกะหล่ำปีรุ่นแรก รุ่นแรกคือปลูกปลูกที่ดินอะปลูกไว้ปลูกตั้งแต่เย็นอะอากาศเย็นอะคุมไว้เขาจะไม่เป็นไรอะ
เนี่ย แล้วแมลงที่มันเป็นเอ่อตัวศัตรู
มามาจากผีเสื้อผีเสื้อมาวางไข่แล้วก็เป็นหนอน
ผีเสื้อ
อันนี้เป็นเออซูชินี่ บวบฝรั่งบวบฝรั่งพี่แขกจะใช้บวบฝรั่งแทนมะเขือในแกง
ซูชินี่อ่าซูกินี่ ใช้บวบแทน
แกงเขียวหวานแกงแดงแกงอะไรผัดเนี่ยเราจะใช้บวบ
อ่าโอเคโอเคค่ะตรงนี้คือสลัด
บวบแล้วสลัด มี spenat แล้วก็สลัดแล้วก็เออ mangold ใบ mangold แล้วก็
อืม
rödbete
ปลูกผักแล้วเราไม่ฉีดยาวัชพืชพรึม
ใช่ ใช่ใช่
ได้ข่าวว่า <laughs> พี่แขกตื่นไม่ใช่ตื่น
<laughs>
นั่งถอนวัชพืชเองสี่ห้าทุ่มได้ข่าวเมื่อวาน
ใช่ ใช่ทำทุกวันเลย
คือแสดงว่าเราต้องชอบทำสวนนะเนี่ย
พอพอเรา ใช่ พอปิดร้านแล้วก็ไปงานสวน
อือหือ
พอร้านปิดน่ะ อันนี้เป็นหัวหอม หัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่อืม
หัวหอมใหญ่ จริงๆหัวหอมเราต้องจำจำอะไรกำจัดวัชพืชเขาบ่อยไหมหรือก็เขาก็ค่อนข้างโอเค
ไม่แค่หญ้าแค่หญ้าไม่มีตัวแมลงยุ่ง
อ่า
แค่หญ้าเท่านั้น แล้วก็รสชาติมันหวานอร่อยอ่ะ
เออ หนูถามนิดนึงเมื่อกี้ตอนที่คุยกันพี่แขกพี่แขกบอกว่าบางทีหัวหงหัวหอมมันแห้งหรือไปตากแห้งพี่แขกทำ
มัดแห้งเป็นเป็นกำกำจุกๆอ่ะลูกค้าก็จะชอบ <chuckles>
อืม จ้ะ แล้วแฟนบอกว่าอะไรนะแฟนบอก
เขาบอกว่าเธอมานั่งทำอะไรเสียเวลา
เออ
เขาก็อยากให้เราแบบเห็นเรานั่งทำอะฝรั่งก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
แต่แต่ใจถ้าใจเราให้เราคือเราไม่มีอะไรที่ว่ามันทำไม่ได้อ่ะก็ชอบอ่ะก็เลยนั่งมัดเขาบอกให้เอาถุงไปวางแล้วเอาหัวหอมไปวางให้ลูกค้าหยิบเอง
อืม อืมอืม
แต่พี่แขกก็ทำเป็นมัดลูกค้าชอบมากอันนี้ถั่วลันเตาค่ะเขาก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ย
อืม เขาก็จะเลื้อยไปเลื้อยไปหูแล้วตอนเก็บนี่พี่แขกไอ้
อืม เก็บก็เดินเก็บเนี้ย
มันก็จะยาวนานอยู่นะ
แต่ว่ามันมีความสุขนะ
ใช่ไหมเราคนมันชอบอะ
เราเห็นมันเราเห็นตั้งแต่เราเราเม็ดแล้วก็โตแล้วก็เก็บได้แล้วก็กินได้มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นถั่วแขกอันนี้ถั่วแขกนี่จะดีคือจะจะระยะเวลาเก็บจะยาวจนหิมะตกอ่ะแล้วมีสีเหลืองสีเขียวสีม่วง
เมล็ด อื ม อืม ว้าว แล้วพี่แขกคำถามนิดนึงเวลาเราลงของถ้าเรารู้ว่าโอเคฝั่งนี้คือหัวหอมอันนี้คือถั่วอันนั้นคือแครอทอะไรสมมติเนาะ
อืม
พี่แขกต้อง plan ไหมว่าใครอยู่ข้างใครแล้วมันจะดีไม่ต้องไม่จำเป็น
ไม่ไม่อืมแต่ ไม่คืออันไหนคิดมันพี่จะแบบคิดทำคิดแล้วทำเลยมันจะออกมาแบบงานแบบศิลปะไปเลยทุกอย่างที่งานที่พี่ทำ
อ่า อืม
ทำขนมก็เช่นกันแต่งหน้าขนมก็เช่นกัน
จ้ะ อืมเราอย่าไปยึดติดใน
เมื่อ ทำมันมันมันไปได้เรื่อยอ่ะมันไปมันมันออกมาเอง
โอเค อันนี้เราอยู่ที่เรือนกระจกที่เป็นเรือนผักนะคะเขาก็เขียนเนาะว่า
เรือนผัก
I vårt tunnelväxthus odlar vi från tidig vår. Här skördar vi mycket gott till vår matlagning. คำแปลก็คือว่า ตัวของเรือนกระจกนี้นะคะ ก็เป็นการปลูกที่ค่อนข้างปลูกเร็วนิดนึงนะ แล้วผักที่ได้ทุกอย่างในนี้นะคะ ที่เป็น ekologiskt เนี่ยนะ หรือว่าตัวของเรียกว่าอะไรไม่มีสารพิษเนี่ย เราก็จะนำไปทำอาหารให้คุณกินนั่นแหละในคาเฟ่ แล้วเขาก็บอกว่าให้ดูได้แต่อย่ามาเก็บของฉันนะ เพราะว่าฉันทำไว้เพื่อที่จะทำกับข้าว อันนี้คือพริกยี่ห้อไหนคะ ห <laughs> นูก็ไม่รู้มันชื่อพันธุ์อะไร
อันนี้พริก พริกหยวกเออ
นะ
อันนี้ชูชินี่ที่พี่แขกปลูกก่อน แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็พริกพริกเออสนักพ่อพริกะ
โอ้กินเล่น
พี่พี่พี่แขกจะชอบเล่นสไตล์ที่ว่าปลูกได้หลากหลาย แล้วก็อันเนี้ยเราจะได้เก็บก่อน อันนี้เก็บก่อน อันนี้เก็บเก็บใบกินนะ ตอนนี้นี่ยังไม่ต้องการเยอะ
อืม
พอเก็บนี่ออกไปก่อนเราก็จะได้พื้นที่เราจะใช้ได้เยอะหน่อยนึง อันนี้คือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศสีดาที่ใส่ส้มตำอ่ะ
โอ
อืมอ่ะแล้วก็นี่
้
grönkål svartkål grönkål แล้วเราก็ใช้ใช้ได้หมดเลย
อืม พี่แขกการรดน้ำแอมถามนิดนึงเพราะว่าแน่นอน
พี่แขกรดกับมือในเนี้ย
ตาย <laughs> หนูก็นึกว่ามีแบบ
สายเป็นฝักชอบฝักบัว
ว้าวโหพี่แขกนอนกี่โมงเออเป็นคำถามที่ดีมาก
พี่จะ <laughs> นอนห้าทุ่มเที่ยงคืน จะไม่อยากเปิดสปริงเกอร์บางทีอมน้ำมากไปไม่ดีไง
คือเรามันเราคุมบางทีเราก็แบบอืม
เปียกไป อันนี้ดอกไม้คือดอกไม้ของสวีเดนลึกแอคแต่ดมที่หอมหอม
อันนี้ อันนี้มันเหมือนมันเหมือนถั่วเนาะใช่ไหม
ใช่มันตระกูลถั่วไงแต่มันเป็นลูกดอกไม้
เฮ้ยมันมีความเป็นกุหลาบนิดๆแต่ว่าไอ้ต้นอย่างเงี้ยมันคือมันคือถั่ว
เออ อืม ชอบความชอบความแล้วแล้วก็เราปลูกแล้วชอบและสวยและหอมแล้วก็เก็บขายได้เงินด้วยสามสิบดอกพี่ขายสี่สิบเก้า
เฮ้ย โอ
เมื่อวานไม่พอขายพี่แขกบอกมันหมดหมดนี่มันบานอีกแล้วเนี่ย
้ <laughs> ว้าว
เดี๋ยวพี่แขกเก็บให้ดูไหมล่ะเก็บอีกเยอะเก็บอีกเยอะไม่
อ่ะ อันนี้นี่นี่อ่ะ
นี่พี่แขกจะชอบชอบ
แล้วเขาก็แตกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอพี่แขกไอ้ที่มันยังไม่บานอย่างเงี้ยนะแต่มันก็บานใช่ไหม
อืมเรื่อยๆ ใช่ใช่ เรื่อยเลยอ่ะพี่แขกเอาเชือกรัดไว้ไม่ให้เขา
ไม่งั้นเขาเออ
เข้าใจป่ะ มันก็ดีไงมันก็ไม่ล้มไม่อะไร
เขาก็ไปข้างบน
เหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุข
น่าจะเหนื่อยพี่ <laughs> ฟังดูแล้วทำเองหมดเลยอะ
<laughs> เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
พริกหยวก
เออ
ตุ้มๆนี่คืออะไร
เออมีนี่พ่อปริกะ
มีนี่พาปริกาอ่าพริกหยวกเล็กโอเค
หืม หืม พริกหยวกเล็ก
อันนั้นเขาก็ปลูกกันกับโทโทมอสด้วยเนาะอ๋อปลูกแทรกๆกัน
พื้นที่มันเล็กไงพื้นที่น้อย
อืม
ก็เลยต้องปลูกอย่างเงี้ย
ว้าวแล้วคุณคนตรงกลางเนี่ยเราปลูกเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่ามันอยู่ใน växthus เนาะแสดงว่าเขาจะต้องมาอืม
เป็นเดือนแล้วล่ะเป็นเดือนละ
เขาจะต้องมาตั้งก่อนหน้า
แล้วพี่แขกก็มีถั่วถั่วด้วยเดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วเนี่ยเนี่ยออกดอกแล้วนั่นน่ะ
พี่แขกนอนกี่โมงเลย
เที่ยงคืนแหละแต่ว่าแต่นอนน้ำนอนดีอ่ะเรานอนดีเราก็ตื่นมามันก็ดีอ่ะถ้านอนไม่หลับมันก็ไม่ดีไงดอกฟินมันขึ้นเอง
มันขึ้นเองเหรอ
ใช่เมื่อเมื่อปี
มันมาแต่ไหนอ่ะ
เมื่อเมื่อปีที่แล้วพี่แขกปลูกแล้วมันมันก็เม็ดมันขึ้นพี่แขกก็ไม่กล้าเอาไว้สวยดี
มะกรูดจากอันนี้เรามาจากเมล็ดเลยเนาะ
มันเมืองไทยจากสวนเลยอ่ะ
เมืองไทยจากสวนก่อนจะได้ต้นมะกรูดใหญ่โตและมากมายนะคะนี่คืออนุบาลเขาเรียกเนาะพี่แขกอันนี้อะไรทิวลิปเหรอ
ไอ้นั้นเออผักปลัง
ผักปรัง
ผักปลังที่กินใบอ่ะตามท้องตลาดเราเขาจะขายดอกมันอ่ะ
พี่แขกเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ดีไม่ตายเขาจะเลยเขามี grön finger ใช่ไหม
เกลือนเกลือนอะไรเงี้ย
ขอนี้ขอนี้ขออนุญาตดูค่ะ เกรินไหมคะไม่นะคะขาวสะอาด
พี่แขกพี่แขกจะบอกว่าจะบอกลูกค้าว่าลูกค้าจะบอกว่าเออ gröna fingrar มันรีสวัสดิ์ฟิงกันหมด
อ่ะ <laughs> เราต้องขุดดินนะคะ
ช่วยเด็ดต้นไม้หน่อยเด็ดเมื่อวานน่ะพี่แขกจะไปขายนะเด็ดแบบเมื่อวานนะดาวนะเออเด็ดที่มันบานน่ะเพราะว่าเอาไว้เดี๋ยวมันนั่น พอดีเดี๋ยวมันบานจะเอาไปขาย มือพี่แขกจะไวทำอะไรจะไว เราไม่ได้คิดหวังว่าเออ เราจะต้องให้ได้เงินให้ได้อะไรแบบทำด้วยใจรักมันเป็นแบบทำแค่พื้นฐานมันเป็นไปเองอ่ะไม่ได้คิดตรงนั้นว่าอย่างบริษัทอื่นๆเขาต้องต้องการลงทุนผลกำไรเขาต้องคิดก่อนใช่ไหมแต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นไงเราอยู่กับบ้านเราไม่ต้องเสียค่าเช่าอันนี้เราก็ตัดปัญหาค่าเช่าไปไงทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นตอนแรกเปิดแค่ไม่ได้เปิดระยะยาวเปิดแค่หน้าร้อนแล้วก็มาเพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อย
คำถามก็คือว่าปกติเราขายอะไรคะทั่วไปก่อน
จุดเริ่มต้นเราเป็นสวนผักค่ะ
ค่ะโอเค
ปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็ไอเดียที่ทำไมถึงขายอาหารคือเราเน้นสุขภาพ
จ้ะ อืม
ใจคือแบบเราคิดว่าเราอยาก ดูแลตัวเองแล้วเราเราเหมือนกับอยากอยากแบ่งปัน
อ่า
ให้คนรอบข้างของเราลูกค้าของเราได้ ทานผักที่ไม่มีไม่มีสารพิษ
ค่ะ อืม
อาหารก็ที่มีคุณภาพ
ทีนี้คำถามก็คือว่าตอนคิดเมนูเนี่ยพี่แขกบางทีเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะคนไทยคนสวีเดนคนฝรั่งหรือเราเรียกเนาะไอเดียในการคิดเริ่มแรกเลยคือมีอาหารไทยเลยไหมหรือว่าแค่แบบแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย
อาหารไทยเลยค่ะ
โอ้
คือเราเป็นคนไทย
โอเค
เราชอบแล้วอาหารไทยเราคือแล้วใจเราคิดว่าอาหารที่เราทานนะพี่เป็นคนทานยาก
อืม
เป็นคนที่ว่าอืม จะยากสักหน่อยกับเรื่องทานอาหาร
อืม ยังไงยากยังไงลักษณะ
ยากคือว่าบางทีเรา หวานเกินไป
อ่า
น้ำมันมากเกินไปอะไรพวกนี้เราจะ
อ๋อก็คือออกแนวสุขภาพอะเนาะมันก็เลยอยากจะต้องคิดนิดนึง
ใช่เราก็เรา ใช่อันดับแรกเราคิดว่าเราอยากทำเหมือนที่เราสำหรับให้เราตัวเราเอง แล้วเราอยากแบ่งปันให้ลูกค้า
อืม ก็ส่วนที่เป็นอาหารฝรั่งมีไหมคะที่เป็นสำ
อาหารฝรั่งตอนนี้เรามีแค่แซนด์วิชกุ้ง
โอเค
แซนด์วิชปลาแซลมอนค่ะ
อันนี้คืออะไรคะอธิบายให้ฟังหน่อย
อ๋ออันนี้คือไก่สะเต๊ะค่ะเราเราจะไม่เสียบไม้เราใช้ย่างเป็นย่างเพราะความสะดวกความรวดเร็วผักเราก็ดองเองค่ะค่ะ
อืม อ่า อืมดีจังเลย
แต่น้ำอาจารย์ยังคงเดิมแบบแบบไทยๆค่ะจะไม่มีพริกเท่านั้นเพราะว่าของไทยเรามีพริกที่ที่แตกต่างที่ร้านจะเป็นคนต่างชาติ
โอเค นี่เราขาย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ร้านเราจะไม่มีหลากหลายเมนูเราจะเปลี่ยนเมนูทุกอาทิตย์แต่ไม่ใช่ทุกทุกเมนูสี่เมนูห้าเมนูเท่านั้นจะไม่มีเป็นเป็นหางว่าวแบบนี้จะไม่มีเยอะ
อ่ามูฟมาตรงนี้พี่แขกจ๋า
อันนี้ต้มข่าไก่ค่ะต้มต้มข่าไก่นี่เราจะใช้น้ำกะทิและเราจะใช้โครงไก่ไปตุ๋นก่อนกับเครื่องเทศต้มข่าไก่
เออ อือหือ อ่า
แล้วเราก็ใช้เนื้อฟิเลียไก่ฟิเลีย
จ้า
แล้วเราก็ใช้เห็ดเออไม่ใช่ใช้เห็ดเอออุตรอนคุยวะ
อือหือ
เป็นคล้ายเห็ดฟางเพราะเราพี่ชอบเป็นรสชาติมัน้นุ่มรสชาติมันหวานกว่าเห็ดคำปินยุง
อืม โอ ค่ะ อ่า โอเค
ก็ใส่มะเขือเทศใส่ผักขม
อันนี้เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะไหมถ้าเป็นชาวต่างชาติอืม
เยอะเยอะมาก
ขออันนี้เลย
อันนี้อันนี้เป็นปอเปี๊ยะสดแต่เป็นแผ่นเวียดนามอันนี้ก็จะขายดีมากแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้ของพี่แขกเองทำสูตรเอง
อืม อืม โอเค
แล้วก็ลูกค้าทานทุกคนเกือบทุกคนจะน้ำจิ้มอันนี้ท่านต้องการเธอมีขายไหมแล้วก็มีขายด้วย
อ่า อ่าโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เป็นคลีนเลยเนาะ
อืม ใช่อันนี้หลักเลยมีมีทุกทุกวัน
อืม ค่ะอันนี้เรามีกี่ไส้อะไรยังไงพี่ใหญ่
มีไส้กุ้งไส้อะโวคาโดไส้เต้าหู้ค่ะสำหรับคนที่มังสวิรัติคงวิกร
อืมวีการอืม เรา move มาตรงนี้พี่แขกจ๋า
อันนี้คือห่อหมกค่ะคือก็นึกถึงว่าบ้านเรานี่ก็คือจะใช้ใบตองใช่ไหมใบตองห่อทีนี้พี่แขกก็ใช้ไอเดียเป็นถ้วยแล้วพี่จะไม่ใช้กะทิราดราดตอนทีหลัง
อืม ถูก อืม ข้างบนคืออะไรคะ
ชิลลิโทรดคือเปลือกของพริกรสชาติจะเป็นพริกแต่ไม่เผ็ดค่ะ
อ๋อชิลลิทู อืมถ้าพูดถึงการวางจานหรือว่าลักษณะความสวยงามเนาะพี่ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
international เลยแหละมันจะไม่ได้แบบว่าไทยบ้านอะพูดง่าย
คือ คือคือพี่ก็พี่ทำตามใจตัวเองนะไม่ได้มีไม่มีความรู้ไม่คือสร้างสรรค์ไปด้วยตัวเองทุกอย่างเลย
ๆอืม อืมที่อำเห็นนะคือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้อง
อืม
waste แบบว่าเสียของเช่นไม้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งก็คือมันก็ธรรมชาติอีกสิ่งแวดล้อมใช่ปะแล้วไหนจะใบตรงใบตองหรืออะไรเงี้ยเราก็ใส่ถ้วยนึ่งเลยจริงๆมัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ นึ่ง
มันค่อนข้างที่เป็นไอเดียที่ค่อนข้างฉลาดมากๆอืม
ใช่แต่คือมันอร่อยอ่ะ แล้วพอเรามีใบโหระพาเองใส่โหระพาเยอะๆคือมันมันอร่อยมากค่ะ
อ่าโอเคค่ะแสดงว่าดอกไม้ทุกอย่างไม่ใช่แค่ประดับคือกินได้ทุกอย่างจะต้องไม่เสียของ
กินได้กินได้ ใช่ใช่
คำถามคือดอกไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรพี่อะ
แล้วพารากุ้งเพเพลากุ้งอืม
ดอกพารากุ้มอ๋อโอเคแล้วอันนี้คือเหมือนกันไหมหรือมันก็เหมือนกันแต่แค่คนละสี
เหมือนกันแต่คนละสีคนละสี
โอเค คือสุขภาพดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะอ่าลงไป อื้อหือคือความรู้สึกเนาะพี่แขกมันคือเย็นๆสดชื่นใสๆคิดว่ากินแล้วพออิ่มแล้วมันจะไม่หนักอ่ะมันกินแล้วมันจะอิ่มแต่มันจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นมาดโคมา อ่า ของดีค่ะอย่าพูดเยอะคือสายสุขภาพกินแล้วไม่รู้สึกผิดกับร่างกายต้องสั่งเมนูนี้หุยแนะนำแนะนำแนะนำอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอ่ะไก่สเต๊ะนิดนึงนะคะใช้มือใช้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนะจ๊ะอ่าโอเค อืมมันมีความครีมมี่คุณผู้ชมมีครอบครัวมานะคุณพ่อคุณลูกไม่เหลือเหมาะสำหรับเด็กผู้ใหญ่เพราะว่ามันมีความพอดีของทุกอย่างในนี้แนะนำด่วนเมนูนี้นะคะต้มข่าไก่เดี๋ยวหนูขอน้ำราดก่อนอันนี้ต้องกินกับข้าวขออนุญาตแล้วก็มีไก่เห็ดนะคะท่านผู้ชมให้กล้องซูมเล็กน้อยต้มข่าพี่น้องขออนุญาตนะคะเอาทั้งไก่ทั้งเห็ดนะคะ สิ่งที่หนูรู้สึกได้เลยนะพี่คือที่พี่แขกบอกว่าต้มด้วยน้ำซุปไก่ก่อนใช่ปะมันมีกลิ่นของตะไคร้ขึ้นมาแล้วพอมันเข้าปากไปมันรู้ว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ไม่ได้ทำแบบว่าขอไปทีที่บ้านอ่ะเขามีการเตรียมอ่ะก็ไม่น่าแปลกใจที่ฝรั่งฝรั่งจะชอบนะคะอันนี้นะแล้วมันมีความครีมมี่นะพูดได้คำเดียวไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะคือมันมันอร่อยนะนะคะเหมาะมากเหมาะมากกินได้ทั้งครอบครัวเลยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องแยกอ่ะทานด้วยกันได้เลยนะต่อไปแอมจะลองห่อหมกปลาแซลมอนโอ้โหระพาจากสวนด้วยปลูกเองออร์แกนิกนะโอ้โหปลาเป็นปลาแม่เจ้า ตากล้องบอกว่ากินมุมมามถ้าอร่อยมันก็จะต้องมุมมามเนาะ มันดีฝรั่งกินได้ง่ายมากและยังมีความเผ็ดตอนท้ายอ่ะมันยังรู้สึกว่าเออมันยังมีความเออมันเป็นไทยตอนท้ายแต่ว่า moment แรกที่กินเข้าไปยังไม่ได้รู้สึกเผ็ดเลยอ่ะคือเผ็ดแบบผู้ดีอ่ะพูดง่ายๆค่ะมันไม่ใช่แบบเผ็ดแบบ เออเผ็ดแบบเลยอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีความรู้สึกเผ็ดมาตอนหลังหลังจากที่พริกแกงเริ่มเริ่มออกมาเนาะแต่ว่ามีความกลมกล่อมในการที่ว่าเนื้อแซลมอนก็คือเป็นปลาแบบเนื้อจริงๆแล้วด้วยไข่ด้วยอะไรข้างในแถมโหระพานะปลูกเองอีกเนาะปกติแล้วที่ร้านเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยเราเปิดกี่โมง
เราเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์
เปิดสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
เราเปิดทั้งตลอดปีเลยไหม
ไม่ค่ะ เราเปิดกลางเดือนมกราคม กลางเดือนมีนาเริ่มต้น
มีนาโอเคไปถึง
ไปแต่ปกติปีที่แล้วจะจบที่กันยาค่ะ ปีนี้จะต่อถึงกลางเดือนธันวาค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าระยะ höst นี่ Oktober ไปนี่จะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเปิดหรือเราจะปิดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศถูกไหม
สภาพอากาศสภาพสภาพเออ
อืม อืม
วันช่วงหน้าร้อนจะมีคนหยุดพักผ่อนเยอะ ช่วงกรกฎานี่จะมากสุด้
ลูกค้าด้วย โอ
มากสุด
แล้วส่วนไอ้ไอ้เจ้าตัวดอกไม้เนี่ยน้องบางคนน่ะน้องดอกไม้บางชนิดเขาก็จะทนหนาวได้มากกว่าน้องบางชนิดอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เฉพาะของเราเฉพาะหน้าร้อนกับดอกไม้ใช่ใช่
หน้าร้อนอย่างเดียว แต่ว่าตัวของคาเฟ่ถ้าเปิดไปถึงตุลาอย่างเงี้ยไอ้ตัวคาเฟ่ยังเปิดอยู่
เปิดแล้วก็เป็นดอกไม้แบบตรง
ค่ะ
höst ช่วงวัน höst
อ่าเป็นช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วง autumn นะจ๊ะสามารถติดตามร้านได้ที่ไหนมี
ดอกไม้ของ höst อืม
Facebook มีเว็บไซต์อะไร
มีมีมีเฟซบุ๊กกับอินสตาแกรม Juntras Grönt ค่ะ
จ้ะสิ่งที่พี่แขกทำตอนนี้อาจจะเป็นความใฝ่ฝันของคนไทยมากมายเลยแหละในสวีเดนน่ะอยู่กับผักกับหญ้าบางคนมีสวนเล็กสวนใหญ่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แขกเป็นแรงบันดาลใจเว้ยจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าจบแค่ป
ค่ะค่ะ
หก อย่างที่พี่แขกบอกแต่วันนี้มีมาวันนี้แล้วก็มีความภูมิใจมากๆพี่แขกบอกว่า
ใช่ใช่
เวลาเราทำอะไรด้วยใจแขกหรือว่าฝรั่งหรือว่าลูกค้าเขามาเห็นเขาจะรู้สึกถึงความจริงใจของเราที่ให้เขาใช่ไหม
ใช่
นอกจากความจริงใจและความชอบที่มีถ้าจะเปิดธุรกิจที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างพี่แขก
อันดับแรกต้องถามตัวเราใจเราต้องรักด้วยต้องรักงานรักรักสิ่งที่เราจะทำอ่ะเราต้องให้ใจทั้งหมดเลยอ่ะต้องให้ใจเขาว่าเราสมควรเออตั้งต้องตั้งใจอ่ะต้องใจ
อืม อืม
ตั้งใจทำ
อืม ใจอย่างเดียวเงินทุนต้องมีไหมพี่แขก
ต้องมีต้องมีแล้วก็ต้องพยายามว่าเอออย่าไปสร้างหนี้
อืมอันนี้ดีมากเลย
อย่าสร้างหนี้พยายามเท่าที่ตอนอันดับแรกเราเราเราอย่าหวังว่าเราต้องต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้แต่อย่างของพี่นี่คือข้อดีเรามีพื้นที่เรามีที่บ้านเราไม่ต้องเสียค่าเช่า
อืม อื ม เฮ้ยเฮ้ยทีนี้การทำธุรกิจแน่นอนสวีเดนภาษีพี่แขกเอ้ย
ใช่เยอะมาก
อืม
เฉพาะค่าแรงตอนนี้สองแสนฝ่า
อืมเรามี
แล้วลองคิดดูว่าเราต้องขายเท่าไหร่
ทีนี้เวลาพี่แขกมีปัญหาในการธุรกิจแฟนเป็นคนช่วยเราไหมหรือว่าปกติเราก็ถามเขาเพราะเขาจัดการเรื่องกระดาษส่วนใหญ่เนาะ
อืม อืมอืมใช่ใช่ปัญหาส่วนมากก็จะไม่ปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กๆก็ช่วยกันทำสามีจะสามีจะด้านเอกสาร
อืม อืม อืม
ของพี่จะด้าน
ลงมือทำอืมดังนั้นเนี่ยการมีคู่ครองที่ดีหรือครอบครัวที่สนับสนุนก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยเนาะ
ทำ ใช่ใช่
ไม่งั้นเราทำทุกอย่างไม่ไหวนะพี่แขก
ไม่ได้ไม่ได้ ที่สิ่งสำคัญที่สุดจิตใจต้องแจ่มใสต้องต้องต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องต้อนรับลูกค้าตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนไหนเวลาไหน
อืม อืม
ทุกรุ่นทุกทุกระดับ
สุดท้ายแล้วพี่แขกฝากให้กำลังใจคนไทยที่นั่งดูอยู่ตอนนี้
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยากคิดอยากทำอะไรก็ต้องเอาใจใส่ด้วยต้องให้ใจทั้งหมดต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อลูกค้าลูกค้าเขาจะสัมผัสได้ เขาจะกลับมาหาเราเองไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเราจะให้ให้ด้วยใจแล้วมันก็ได้ใจคืนมาค่ะ
ขอบคุณพี่แขกมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาวันนี้ขอบคุณยินดีมากๆล่ะ
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆส่วนตัว
มาใหม่นะ
<laughs> อาหารอร่อยขอบอกเด็กๆมีสตุดมัตตาให้กระโดดด้วยนะคะใครมีแล้วก็ต้อนรับน้องหมาด้วย
ได้หมดเลย
ใครมีน้องหมาเอามาวิ่งเล่นนะคะไม่มีปัญหานะโอเคตามนั้นพี่แขกจ๋าวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆที่ให้เรามาถ่ายนะวันนี้แอมและทีมงานไปแล้วค่ะ
ได้ได้
Sweden Idag เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะขอบคุณพี่แขกค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่มีการซูมดอกไม้